มาที่ข่าวดีของประชาชนผู้ใช้รถนะคะ เพราะว่ากทพจะเปิดให้ประชาชนนั้นทดสอบทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกฟรีนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงเที่ยงคืนของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ก่อนที่จะเปิดใช้อย่างเต็มรูปแบบในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะที่ทาง ทางการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือว่ากทพ แล้วก็บมจ.ทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้โครงการทางพิเศษศรีรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครฟรี ซึ่งวันนี้มีประชาชนใช้บริการน้อยเพราะว่ายังไม่ทราบข้อมูล แล้วก็ไม่ทราบจุดเชื่อมต่อนะคะ โดยกทพ.ก็จะเปิดให้ประชาชนใช้เส้นทางพิเศษเส้นทางนี้ฟรี ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ก่อนจะเปิดอย่างเป็นทางการเต็มรูปแบบในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้โดยในช่วงของการเปิดทดลองใช้จะยังไม่เปิดทางเชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัชซึ่งเป็นทางด่วนขั้นที่สองนะคะที่ด่านบางซื่อหนึ่งแล้วก็ด่านบางซื่อสองโดยผู้ที่ต้องการเดินทางไปฝั่งธนบุรีก็ให้ใช้ด่านด่วนกำแพงเพชรสองนะคะทางขึ้นจะอยู่ตรงข้ามสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เข้าทางพิเศษสายศรีรัชวงแหวนรอบนอกและหากเดินทางมาจากทางพิเศษสายศรีรัชวงแหวนรอบนอกก็ให้ใช้เส้นทางลงจตุจักรบริเวณกำแพงเพชรสองนะคะแล้วก็ไปใช้ด่านบางซื่อสองเพื่อเข้าทางพิเศษศรีรัช หลังจากเปิดอย่างเป็นทางการก็จะคิดอัตราค่าผ่านทางพิเศษศรีรัชวงแหวนรอบนอกเป็นแบบเหมาจ่ายนะคะโดยรถยนต์สี่ล้อห้าสิบบาทรถ หกถึงสิบ ล้อ แปดสิบบาทและมากกว่า สิบ ล้อ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ขณะที่ทางด่วนบางซื่อสองเนี่ยนะคะซึ่งเป็นด่านที่เชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัชจะใช้อัตราค่าผ่านทางรถยนต์สี่ล้อ ห้าสิบบาท รถ หกถึงสิบ ล้อ เจ็ดสิบห้า บาทและรถยนต์มากกว่า สิบ ล้อนี่ก็ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ทั้งนี้โครงการทางพิเศษศรีรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมีกทพนั้นเป็นเจ้าของโครงการแล้วก็อยู่ภายใต้การบริหารจัดการในรูปแบบสัมปทานกับ บี อี เอ็ม มีระยะทาง สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตร เริ่มจากถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพตามแนวเขตทางรถไฟสายใต้เดิมข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระรามเจ็ดและไปสิ้นสุดในย่านบางซื่อนะคะซึ่งเชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัชที่สถานีขนส่งหมอชิดสองซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางของผู้ใช้รถในถนนนะคะจากพื้นที่โซนตะวันตกของกรุงเทพมาสู่ย่านใจกลางเมืองได้สะดวกและก็รวดเร็วมากขึ้นค่ะ